สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี ฮัลโหล เจอกับสาวศรีสะเกษด้วยนะคะ หน่อไม้ป่า
唔拎啊呢度嘅。
เสียงดัง ปลายเดือน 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 เว้าภาษาฮ่องกงเขาเจ้าฮู้เรื่อง ปลายเดือน นี่แหละค่ะ ปลายเดือน มีบักพริกเผ็ดๆ ก็ใส่ได้ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง สำบายดี มา ว้า จกคือเก่า ล้างมือล่ะ ใส่เสาก้อนแจงล่ะ อ่ำ ก็ใช่สิ อ่ำนะ กินนำกันเด้อค่ะ
哎呀，冇嗰啲法式。
ไม่เผ็ดไม่อร่อย บ่เผ็ดบ่แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง อย่าบอกเสียงดัง ปลายเดือนเขาเจ้าจะได้ยิน
就係第二個。
แซ่บ ไม่เผ็ดไม่อร่อย 唔辣唔好食。 อ่ำ พัก เวลาพัก ดูแลสุขภาพดีๆ เด้อพี่น้อง โอ้ จงสิแค่สั้นตาย ความสุขบางทีกะ
呢個係呢個點呢個
มีความสุขอะ แต่ถือว่าอยู่บนโลกนี่เขาแย่กว่าเฮากะ จก จกคือเก่า โอ้ย แต่น้อยๆ ได้กินไข่กะถือว่าบุญแล้วเนาะ กินตั้งหลายคน ไข่หน่วยหนึ่ง ใส่น้ำหลายๆ ก๋วยเตี๋ยวก็หนึ่ง แม่ลูกหลายเนาะค่ะ ไม่ค่อยกินกับบุญนะ แต่ว่าจริงๆ เป็นอาหารที่แบบ ให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะ
呢個點
เบิ่งหลีต่อยปาดปาดปาดแหน่เด้อค่ะ
呢個東丁廣中丁
ข้าวเหนียว
嗰เหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับไข่ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
廣東話叫糯米飯。
ข้าวเหนียว係咪？
我細細咧，
ข้าวเหนียว
有雞蛋食啊，好開心㗎啦，鄉下。呢個食唔食啊？你哋鍾唔鍾意食？กินนำกัน อย่าบอกไทย เว้าฮ่องกง เว้าไทย ไม่ว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าคนฮ่องกงเขาเจ้าก็เบิ่ง
喂，我哋做
อ่ำนำกันเด้อค่ะ แซ่บ ข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียว กินหยังก็บ่แซ่บคือกินของบ้านเฮาดอกค่ะ Thailand food Thailand ข้าวเหนียว หน่อไม้ฝาน แซ่บ <laughs> 我自己食唔翻。
No 冇
我洗咗。อ่ำนำกันเด้อค่ะ โอ้ย เหลือคำนี้นะ แล้วถ่ายเสร็จอะ เด้อ แล้วถ่ายอะ 好開心啊！嗱，雞蛋都開心一餐，所以做人最緊要開開心心，要 happy นะคะ มีความสุขก็ใช้ได้ละค่ะ กินอิหยังก็มีความสุขในใจก็โอเคแล้วค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ค่ะ
哎呀，
กระติบข้าวสิเหี่ยแล้ว ติด บ๊ายบาย ถ่ายหลีต่อยปาดปาดปาดเด้อค่ะ หลีต่อยปาดปาดปาด ยูทูบหลีต่อยปาดปาดปาด ให้กำลังใจนะคะ เลิฟๆ แซกๆ